สวัสดีค่ะ วันนี้สินค้าของพี่มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ ที่พี่รอมานะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ ทำการแกะเลยนะคะ เป็นของที่เรารอมานะคะ ประมาณเกือบ ยี่สิบ วันค่ะ จะทำการแกะเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อเลยล่ะ นี่นะคะ เราสั่งมา ราคาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ถูกเลย แต่ก็ถูกกว่าถ้าเราไปซื้อที่มันเป็นรุ่นใหญ่แพงๆมียี่ห้อนะคะ ตัวนี้จะถูกกว่าเยอะเลย อันนี้ก็ร้อยกว่าเหรียญเหมือนกันค่ะ ยอมลงทุนแล้วก็ลองซื้อมานะคะ นี่นะคะ กล่องเขา นี่เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเลยนะคะ เราก็ต้องแกะให้มันนุ่มนวลนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าของเขาแพ็คมาอย่างดีนะคะ พี่ก็จะแกะอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นของที่มีราคาค่อนข้างสูงอยู่ นี่เลยค่ะ เปิดข้างในเลยนะคะ โอเคนะคะ แคมรา นี่ค่ะ แทนแทนแทนเปิดมาแล้ว มีคู่มือนะคะ คู่มือการใช้ มีกระเป๋า กระเป๋าน่ารักมากเลยค่ะ นิ่มด้วย นี่นะคะ เป็นกระเป๋ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็มีตัวนี้มาด้วย เป็นตัวหนีบนะคะ วางตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มาดูอุปกรณ์ อุปกรณ์นะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ข้างในทั้งหมดที่เขาให้มานะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาออกมาทีละอัน แบตเตอรี่ค่ะ มีแบตเตอรี่มาให้ มี microphone ตัวนี้เป็น microphone ใช้ต่อกับเครื่องนะคะ microphone ตัวนี้เป็นสายที่ชาร์จแบตนะคะ ที่ชาร์จแบตใส่ลงไปแบบนี้นะคะ มีผ้าเช็ดกล้องมาให้ สายต่อ มี เอส ดี card มาให้นะคะสำหรับ ต่ออันนี้ไม่รู้จะดีหรือเปล่า Type C นะคะ เลนค่ะ ตัวนี้เป็นเลน สองเลนนะคะ เป็นเลนเลยนะคะ เปิดออกมาเลยนะคะ เป็นเลนของเขา นี่นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง นะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ Digital High Defense นะคะ ก็ดึง ออกมานะคะ นี่ แล้วก็มาดูกล้อง ตัวนี้เป็นกล้อง นี่เป็นกล้องเลยค่ะ นี่คือกล้องของเขานะคะ นี่ค่ะ ต่อ เราสามารถดูตัวเราได้นะคะ แล้วก็เปิด นี่นะคะ ตัวที่พี่ซื้อมา นี่ค่ะ เราเปลี่ยนหน้าจอได้ นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ แบตเตอรี่อยู่ในนี้สองอัน เดี๋ยวเราจะทำการเปิด ต้องใส่ ต้องใส่ที่ card ไปด้วยนะคะ แต่เราจะ ทำการ ซูมตรงไหน เราต้องดู ซูมตรงไหน ไม่เป็นไร เอาอันนี้ออกมา เอานี้ใส่ไป นะคะ นี่ค่ะ หืม น่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลย โอเคนะคะ นี่คือรีวิวแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าพี่ใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะมาแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเขาโอเคไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพว่าเขาดีไหมแล้วก็ใช้แบบไหนนะคะ ซื้อมาอยากได้ก็เลยซื้อนะคะ ซื้อมาจากแอปพลิเคชันนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนี่นะคะ ตัวเปลี่ยนต้องไปฝึกเล่นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาใหม่ ถ้าชอบยังไงก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย